ครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับ บนถนนซอยกู๊ดวิวนะครับ ซอยโรงกระทะ มุ่งหน้าหมู่บ้านกู๊ดวิวครับผม รถยนต์กระบะนะครับ เสาไฟไฟฟ้านะครับ บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุ เป็นชายนะครับผม เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดง พยาบาลคันที่ 11 คันที่ 7 นะครับ และผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ผู้ใหญ่ออสนะครับ เข้าทำการช่วยเหลือนะครับ เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บทั้ง 4 รายนั้นส่งโรงพยาบาลปลวกแดงมาที่เรียบร้อยนะครับ เบื้องต้นว่าหลับในนะครับ ไปกรุงเทพมานะครับผม หลับใน จึงทำให้เกิดเหตุนะครับผม
ไปนู่นละ ลงป่าหญ้า เออ เนาะ
เป็นกำลังใจให้ครับผม ขอให้พี่ได้รับความปลอดภัยนะครับ ขอให้ปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับผม ครับ เป็นอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนเสาไฟฟ้าครับผม
เก็บไว้ให้เขาก็ได้ เก็บไว้ดูว่าเราเอาอะไรออกไป
แป๊บนึงนะครับ